เจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ดูว่าว่านะฮะ เจอน้องนะน้องเปานะ ดูนะครับ อ้วนมานี่เร็วอ้วน เร็วๆ มา อย่าไปแกล้งน้องเลย เอาหัวออกมาแล้วนะฮะ ตัวมาแล้วมาทั้งตัวเลยทีนี้ อยู่นั่นละ บ่ต้องมา เข้ามาจนได้นะ ว่าอย่าทำน้องแรงเด้อ น้องเปามา โมแม่นธรรมดาได้ครับนุ่น เห็นน้องเปามาไม่ได้นะครับ มาเร็วมาเร็วอากาศมันร้อนอยู่นะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาอ้วนนาเดีย มามาพาน้องมาเร็ว เด็กแสบเด็กแสบ
มาพี่มาพี่
ฮะ
มาเดี๋ยวมา
มาเยอะมาเยอะ ปักเปามาสิ
อืม
เปา ปักเปาเอ้ย มาพี่ไอ้ วันหลัดละหก หก วันเห็ดประมาณละ ยังไงยังไงละ
เอาน้องเนี่ยฮะเปาไอ้เจ้า เอาน้องเนี่ย
มาเยอะมาเยอะ ไอ้ มักไอ้ ก็เอาเมื่อแล้วบอกพารถไทย
อืม จันเจ้าอย่าไปแกล้งน้องแม่ไอ้บอกให้น้องไปเอาน้องมา บ่ได้ไปแกล้งน้อง มาแล้วมาแล้ว
จะเป็นเที่ยวโต้ไปทางไหนโถนะจ๊ะ ฮะ ก็แม่ บ่มีแถวนี้ค่ะ มีแต่ว่างนี่
เราก็จะมาสัมภาษณ์นะฮะหนุ่มน้อยนะฮะ ร้อนบ่อ้ายฮะ ร้อนบ่
น้ำลายเหือยแล้ว
โอ้ยอำลายเหยอายแน่ เก็บแน่ลิ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย นี่อย่าไปเป็นเทียงลุงสีบ่นี่ทำท่าแบบนี้เนี่ยแม่นแน่นอน
หญ้าปุ่งแล้วหัวในวัน
อืม
สับปะรดนะก็เลย รวมมากระทุกลุกนะคะ
หญ้าออกหญ้าออก ไปเคยเคยสน้องแล้วฮะไปบกบ้องน้องนู่นน่ะพี่โน่น่ะ
อ้วนจะแกล้งน้อง
เดี๋ยว
โอ้ยฮ้อนเด้ มันพอพังลายจนบักเจ้า
อืม ไปพี่โน่เบิ่งน้องแน่นะพี่โน่ เบิ่งน้องแน่นะ บ่สน
ด้นแล้วบอกม่วงนั่นปุ๊บ
อืม หมดแล้ว
พี่นูนไปยังอะนะ มาไหมเอ้ย
เจ้ามานี่มาเจ้า มานี่มา เปิดจะมาฮอดนะครับ
บักเปาเผื่อสิมาฮอด
ทับน้องหัว จกพุงอย่างเดียว อ้วนเอ้ย น้องมันก็ย่านแล้วจุกจกพุงกันนะกอดปอบพุ่นน่ะ มาวิ่งมา เร็วๆ อย่าดึงหางน้องอ้วนเอ้ย เจ้าไปเอาน้องไปเจ้าไว้
เปามาเร็ว
ไปดึงขาน้องอย่างนั้นไปเนี่ย
เปาเปา
เจ้า
ไปดื้อนะฮะ เบิ้ง เอามาพี่ มาเร็วไอ้ไอ้มาพี่มาเร็ว
เฮ็ดแต่ใส่น้อง
มาพี่เปา เปาเปา ฟ้องเว้นได้ว่าเดี๋ยวนี้มันสิไปคือเปามาพี่ เปา
มานี่มา
เปามาพี่
มานี่แล้วมา
เร็วเปาเปามาพี่เปามาพี่ เปามาพี่ไอ้ อ้วน
ปั๊มน้องมันจะปั๊มน้องมูนะ
จะคิด
โอ้ย ยิ้มบาทนี่ขึ้นไปได้แล้ว มานี่มา พี่โน่มานี่แล้วมา
เฮ้ยจะเต้งเหรอ
นั่งลงไอ้แบบนี้
เฮ้ยจะมาบอกเป่านี่
ยิ้มยิ้มยิ้มสะใจผมอยากเอาได้แล้ว อ้วนก็พออ้วนบาทนี่นั่งเฝ้าบาทเนี่ย แพ้หูย่างตำหลังบาทนี่ บ่อยากจกพุ่ง กวางผีปอบแล้วจกพุ่งอะนะ เบิ่งมันเห็นน้อง
แล้วเดี๋ยวจะเห็นกับน้องเด้อ แต่น้องมาเล่นน้ำ
ไปแล้วพี่โน่ก็ไปเบิ่งแม่น้องฮะ น้องตึกแกงหาแล้ว
อ่ะ เนี่ยไอ้ซอยน้องหน่อยไอ้
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะช่องบ่าวซ่อน
น้องเปาเลย
ชาแนลนะครับ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะฮะ ที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ